สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ซ่อมกระติกน้ำร้อนให้หน่อยนะครับ ไฟไม่เข้านะครับผม ครับผมเราจะซ่อมกันไปด้วยกันนะครับ เลือกตรงแล้วก็เปิดปิดมิเตอร์นะครับ ให้ดูเข็มนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่100 คูณ 100ก็ได้นะครับเพื่อให้มองเห็นชัดนะครับ เราก็มาตรวจเช็คสายไฟกันนะครับ แบบนี้จะเป็นสายไฟนะครับ อันนี้จะกาวนะครับ อันนี้กาวนะครับ สายไฟอยู่นี่นะครับ ดูเข็มนะครับ เข็มไม่ขึ้นครับ เข็มมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ แตะสองสายนี่เข็มไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นแสดงว่าต้องมีอะไรเสียนะครับ ต่อไปเราก็มาเช็คสายนี้ก่อนนะครับ เช็คสายพวกนี้ว่าขาดในหรือเปล่านะครับ แล้วก็แตะตรงนี้หนึ่งสายนะครับ นี่นะครับ ปลายมิเตอร์ก็มาจิ้มตรงนี้ได้ดูเข็มนะครับ นี่ครับเข็มขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เข็มขึ้นนะครับ มาฝั่งนี้ครับ เข็มขึ้นนะครับ สายไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเราก็มาเช็คตรงนี้นะครับ ตรงนี้มองเห็นนะครับ ดูเข็มนะครับ ตรงนี้นะครับที่ตัวเสียบปลั๊กนี่นะครับ ดูเข็มนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ สองข้างนี่คือเข็มสายไฟนะครับปลั๊กไฟนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกออกมานะครับ แกะออกมานะครับ จะแกะออกมากันนะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับอาราม ไม่กิ๊กนะครับ ข้างในนะครับ ไม่จะเสียนะครับ มีเสียอยู่ครับ ต้องมีเสียแน่นอนครับ ก็มาดูมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ โอ้แล้วก็เช็คตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ย คอยร้อนคอยทำความร้อนนี่ครับ คือทำให้กระติกร้อนกับตัวนี้นะครับสองอันนี้ครับเห็นขึ้นนะครับ ดูเข็มนะครับ ขึ้นนะเห็นนะครับ นี่ขึ้นนะครับ คอยทำความร้อนไม่เสียนะครับ ที่ทำให้กระติกร้อนไม่เสียนะครับต่อไปเราเช็คสายพวกนี้นะครับสายไฟเข้านี่ครับ ไฟเข้าพวกนี้นะครับนี่ไฟเข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับ ปลั๊กนี่ ปลั๊กใช่ไหมนี่ เสียบที่ปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กนะครับ ตรงสายมันจะมาทางนี้นะครับเช็คทีละสายนะครับสายนี้นะครับสีแดงนะครับมาอยู่นี่นะครับ แต่สีแดงแล้วมาแต่แดงนะครับดูเข็มครับ เห็นนะครับ สีแดงเข็มขึ้นนะครับ แต่เกตที่เข็มนะครับเข็มขึ้นก็สีแดง ต่อไปสี น้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ นี่ผมแตะสีน้ำเงินอยู่นะครับดูเข็มนะครับ นี่ครับไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้มีปัญหาแน่นอนครับไม่ขึ้นนะครับสีน้ำเงินนะครับเห็นนะครับ สีน้ำเงินมันก็วิ่งมานี่เนี่ยวิ่งมานี่วิ่งมานี่ แล้วเข้าขาวเนี่ยเข้ามานี่ออกมานี่นะครับเนี่ยออกมานี่ ตัวนี้ครับมีปัญหาเนี่ยตัวนี้ ต้องเช็คตัวนี้กันนะครับ ครับผม เราก็แกะเอามาดูกันนะครับ ขันน็อตตัวนี้ เราทำได้นะครับเราทำได้ เบื้องต้นนะครับเราไม่ต้องไปหาช่างนะครับทำเองได้นะครับ กระติกน้ำร้อนก็มีไม่ได้มากนะครับนี่ครับสายน้ำเงินนะครับดูนะครับนี่สายน้ำเงินนะครับดึงมาแล้ว ดึงออกมาเลยนะครับสายน้ำเงินนะครับ ได้เห็นชัดๆนะครับ แต่เข่งเด้งไปเด้งมานะครับแต่น้ำเงินเช็คมานะครับ เสียบไปเลยนี่สายน้ำเงิน ตรงนี้ กับตรงนี้ สายยาว เสียบนี่นะครับ ดูเข็มใหม่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เราก็มาเช็คตัวนี้นะครับไม่ขึ้นเพราะอะไรไม่นี่มันมีตัว วัดอุณหภูมิอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับตัววัดอุณหภูมินะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมีปัญหาดูนะครับ ดูอีกทีครับ เพื่อเห็นกันนะครับ ดูตรงนี้นะครับดูสายไฟนะครับดูมิเตอร์นะครับ จับตรงนี้นะครับ ไอโดมิเตอร์นะครับ สายขึ้นใช่ไหมครับ แล้วผมย้ายมาจับตรงนี้ มิเตอร์ไม่ขึ้น แสดงว่าตรงนี้เสียนะครับตัววัดความร้อนนะอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ขึ้นไหมสองอันนะ นี่ครับเข็มขึ้นแสดงว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ ชัวร์ๆครับตัวนี้ เสียครับผมต้องเปลี่ยนนะครับ ตัดออกมานะครับ แน่นมากเลยดึงไม่ออกเลย ดำๆเละๆ ขาดจริงขาดแน่นอนครับผม ตัดออกมาแล้วนะครับ ถ้าจะตัดถ้าจะซ่อมนะครับ อันนี้ตัดอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับเสียแน่นอนครับ ถ้าจะตัดแล้วก็ตัดที่มันเหลือไว้ประมาณนี้นะครับให้มันมีเงี้ยงออกมานะครับเพื่อไปต่อนะครับ เพราะบัตรจีไม่ได้บัตรจีแล้วหลุดนะครับ เหมือนกันนะครับนี่ เราจะ เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับตัวใหม่นะครับ นี่นะครับตัววัดอุณหภูมินะครับ มีสิทธิ์ขาดได้นะครับถ้าใช้ไปนานๆแล้วใช้แบบตลอดเวลาก็มีสิทธิ์ชำรุดหรือเสื่อมสภาพแล้วมันก็ขาดไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับดูเข็มนะครับ ตัวดีจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูเข็มครับดูเข็มปึ๊บนี่ เห็นไหม ตัวดีไม่ขาดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับดูเข็มนะครับ มันขึ้นนะครับผมแสดงว่าดีนะครับใช้ได้ เราก็จะมาต่อตัวนี้ ไอ้ที่เหลือไปเพราะอะไรรู้ไหม ตรงนี้เหลือไปทำไมวะ เราก็จะมัดรวมกันเพราะบัตรจีไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวนี้ไงครับ ตัวหุ้มตัวนี้เราไม่มีนะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับ พันแบบนี้แล้วก็บิด เห็นนะครับบิดตัวนี้ แบบนี้ บิดเป็นเกลียวนะครับเพื่อให้มันล็อกกันไว้นะครับเพราะบัตรจีไม่ได้นะครับ บัตรจีมันตะกัวหลุดครับเคยทำแล้วครับ เอาไม่อยู่ครับผม อย่างนี้ยังไงก็อยู่ครับ อย่าบิดมากนะครับแค่อยู่แค่มันได้อยู่ได้ บิดมากก็ขาด ก็ เรียบร้อยครับถ้าขาดมันก็จบ เนี่ยก็จะขาดอย่างนี้ ตรงตัววัดอุณหภูมินะครับ ให้มันหนาหน่อยนะครับ เพราะมันมีความร้อนมันเยอะนะครับ ไม่ต้องประกอบอย่างนี้ แล้วก็ล็อก ใส่น็อตแล้วล็อกนะครับ ประกอบไปแล้วนะครับ แต่นี่เราจะมาลองวัดตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรนะมิเตอร์จะขึ้นไหมครับ เหมือนทีแรกไหมนะครับ อันนี้กาวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ยาวเขาเนี่ยนี่สายไฟนะครับเนี่ยตรงสายไฟนะครับ ตัวนี้ไม่มีสวิตช์อะไรนะครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่มีสวิตช์อะไรนะครับ ดูมิเตอร์นะครับ เข็มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เข็มขึ้นนะครับ แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เราก็มาเสียบกันดูนะครับ ครับ ตัวนี้เสียบปุ๊บติดปั๊บไม่มีสวิตช์อะไรนะครับ จะมีไฟขึ้นมาแถวนี้นะครับ ปุ๊บนี่ครับติดแล้วครับ แสดงว่าใช้งานได้นะครับ โอเคแล้วครับ ผ่านครับ อย่างที่ทำให้ดูนะครับ เป็นจากตัววัดอุณหภูมิขาดนะครับ อุณหภูมิเสียใช้งานนานๆไปมันก็เสื่อมชำรุดเปลี่ยนได้นะครับ ก็ซื้อตัวมาก็ไม่กี่บาทนะครับ ผมก็เราทำได้นะครับ แบบนี้เราทำได้นะครับก็ทำไปนะครับแต่ทำตามแบบนี้ตามที่ผมบอกนะครับ ก็ทำได้นะครับผม ครับ ก็ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมนะครับด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ